สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ผมจะมาแนะนำตัวละครตัวหนึ่งแบบลิงลิงฉบับงบน้อย โดยมีคอนเซปต์ง่ายๆว่างบน้อยก็เล่นได้ ลิงก็เล่นดี แต่ต้องบอกก่อน คลิปนี้ไม่ใช่ full guide นะครับ หากใครต้องการข้อมูลแบบละเอียด คลิปของผมอาจจะไม่ตอบโจทย์ โดยคลิปนี้จะเป็นตัวละครจากเกม Zenless Zone Zero Yidhari ครับ สำหรับ Disk เซตสี่ชิ้น ผมแนะนำเซตยุนคุยเทล เซตนี้หากผู้สวมใส่ใช้สกิล อี เอ็กซ์ Chain Attack หรือท่าไม้ตาย จะได้รับ crit rate สี่เปอร์เซ็นต์ซ้อนทับได้ สาม ชั้น ถ้า stack เต็มจะได้รับโบนัส damage Sheer Force ด้วย ง่ายๆก็คือมันเป็นเซตตัว damage Sheer Force นั่นแหละ ซึ่ง Yidhari เป็นตัว ดี พี เอส Sheer Force อยู่แล้ว ฉะนั้นเซตนี้เลยดูดีมากครับ ตัวเซตสองชิ้นจะใส่เป็น Woodpecker เพื่อเอา crit rate หรือจะเอา Brash and Blade Song เพื่อเอา crit damage ก็ได้ครับ แล้วแต่ตามสะดวกเลยสำหรับออฟหลักผมเชียร์ว่าช่อง สี่ ไม่ crit rate ก็ crit damage ครับ ช่อง ห้า เป็นโบนัส damage น้ำแข็ง ส่วนช่องที่ หก เป็น เอช พี W-Engine หากไม่มีประจำตัวก็สามารถใส่ชิงหมิง Birdcage ที่เป็นประจำตัวของยีฉวนได้ ถ้าเป็นของ rank A ก็สามารถใช้ Puzzle Sphere ที่เป็นของ Craft หรือจะเป็น Radio Wave Journey ที่เป็นของใน Battle Pass หรือจะเป็น Grill o w i ที่เป็นประจำตัวของมานาโตะก็ได้ครับ การอัพสกิลให้อัพ Core Skill ตามด้วยสกิล อี เอ็กซ์ และโจมตีปกติ ต่อมาก็ท่าไม้ตาย สุดท้ายก็การหลบหลีกและสกิล support ทีหลัง การจัดทีมด้วยความที่ Yidhari เป็นตัว ดี พี เอส ที่ damage เป็นประเภท Sheer Force สำหรับทีมที่ผมแนะนำมันก็ไม่พ้น Yidhari จูฟูฟู และลูเซียครับ เหตุผลเพราะว่าจูฟูฟูเป็นตัว stun นอกสนาม และสามารถเติมเดซิเบลให้คนในทีมได้ ด้วยความที่ Yidhari เป็นตัวละครที่ค่อนข้างอยากยืนสนามมากๆ ฉะนั้นการใส่ stun นอกสนามเลยค่อนข้างตอบโจทย์ ร่วมกับการเติมเดซิเบลก็จะสามารถทำให้ Yidhari กดท่าไม้ตายได้บ่อยขึ้นด้วย ส่วนลูเซีย อันนี้ support best in slot คงไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ส่วนทีมงบน้อยจะเป็นทีมที่ใส่ Yidhari คานยินฮู และไลคาออน หรือจะใช้เป็นเผาค่าก็ได้ครับสำหรับวิธีการเล่น Yidhari จะมีสิ่งที่ต้องเข้าใจหลักๆอยู่ สี่ อย่าง คือโจมตีปกติครั้งที่ สาม หลอด stack สกิล อี เอ็กซ์ และการเก็บเดซิเบล โดยผมขอเริ่มที่โจมตีปกติครั้งที่ สาม ก่อน การกระทำนี้จะเป็นการ heal ให้กับ Yidhari จำนวนหนึ่ง ต่อมาคือหลอด stack ที่อยู่ทางด้านซ้ายบน วิธีการเพิ่ม stack จะมาจากการที่เรากดชาร์จโจมตีค้างไว้ Yidhari จะทำการชาร์จค้อนแล้วใช้ เอช พี ของตัวเองในการเพิ่มหลอด stack ซึ่งเลือดจะลดได้มากสุดที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของหลอด เอช พี ถ้าหาก stack เต็มแล้วเราปล่อยการกดค้างนางจะทำการหมุนทำ damage รอบตัวแล้วจบที่เอาค้อนทุบ และหากเรากดโจมตีปกติต่อ มันจะเป็นการโจมตีปกติครั้งที่ สาม ทันทีเลยด้วย ต่อมาจะเป็นสกิล อี เอ็กซ์ หากเรากดใช้แบบปกติ จะเป็นการทำ damage ทั่วๆไปพร้อมกับ heal จำนวนหนึ่ง แต่วิธีการใช้งานหลักๆจริงๆ คือใช้ควบคู่กับการชาร์จโจมตีครับ โดยในระหว่างที่เรากำลังชาร์จโจมตี แล้วกดสกิล อี เอ็กซ์ ตรงจังหวะ Yidhari จะทำการ parry มอนครับ แล้วถ้าหากเรามีพลังงานมากพอ แล้วกดโจมตีต่อนางจะทำ damage ชุดใหญ่ใส่มอน เรียกได้ว่า damage หลักๆของ Yidhari ส่วนใหญ่ก็มาจากท่านี้นี่แหละ และเหมือนเดิม หากเรากดโจมตีปกติต่อไปหลังจากที่จบท่า ก็จะเป็นการโจมตีปกติครั้งที่ สาม เหมือนกันกับอันก่อนหน้า เสริมนิดนึงก็คือหากเราปล่อยการชาร์จโจมตีแล้ว ในระหว่างแอนิเมชันที่กำลังโจมตีอยู่นั้น เราก็ยังสามารถใช้สกิล อี เอ็กซ์ ในการ parry และสวนกลับได้อยู่ครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องชาร์จรอจังหวะเสมอไป ต่อให้ stack ไม่เต็มก็ยังสามารถ parry แล้วสวนกลับได้เหมือนกัน ต่อมาจะเป็นการเก็บเดซิเบลหรือก็คือเกจท่าไม้ตายครับ โดยตัว damage ทั่วไป ส่วนใหญ่จะเป็นการโจมตีปกติไปเรื่อยๆเพื่อเก็บเดซิเบลแต่นั่นไม่ใช่กับ Yidhari ครับเพราะนางเป็นตัวละครที่เก็บเดซิเบลได้ช้ากว่าปกติฉะนั้นวิธีการทั่วไปเลยใช้ไม่ค่อย work กับนาง Yidhari เลยมี mechanic สำหรับการเก็บเดซิเบลอยู่ซึ่งมันก็คือการเสีย เอช พี นั่นเองเวลาเราเลือดลดมันจะเป็นการเติมเกจเดซิเบลไปในตัวด้วยนั่นเลยเป็นสาเหตุที่ทำไม Yidhari ถึงต้องเล่นกับการลดเลือดและฮิวเลือดสลับกันไปมานั่นเองโดยหลังจากที่เราเก็บเดซิเบลจนเต็มแล้วเราทำการโจมตีจบ combo Yidhari จะใช้หลอดเดซิเบลในการกางอาณาเขตที่จะเพิ่ม max เอช พี หากทุกคนจำได้มันก็คืออันเดียวกันกับของลูเซียนั่นแหละและความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของ Yidhari ก็คือโดยปกติแล้วหากเป็นตัวละครอื่นตัวละครตัวนั้นจะต้องใช้ท่าไม้ตายก่อนถึงจะเก็บเดซิเบลต่อได้แต่นั่นก็ไม่ใช่กับ Yidhari อีกเช่นกันเพราะหลังจากที่นางจบ combo นางสามารถเก็บเดซิเบลต่อได้เลยนอกจากการกางอาณาเขตเราจะได้รับ stack ที่เป็นไอคอนหนวดหมึกด้วยอันนี้ถ้าเข้าใจง่ายๆมันก็คือท่าไม้ตายของนางนั่นแหละเดซิเบลของนางที่หายไปจะถูกเก็บไว้ในนี้แล้วจะทำให้นางสามารถเก็บเดซิเบลต่อได้เลยโดย stack อันนี้จะอยู่ได้สูงสุด สามสิบ วินาทีและตราบใดที่เรายังมี stack หนวดหมึกอันนี้อยู่ Yidhari ก็ยังสามารถกดใช้ท่าไม้ตายได้ทุกเมื่อเลยครับนั่นเลยทำให้นางสามารถเก็บท่าไม้ตายไว้ใช้ในจังหวะที่สำคัญกว่าได้แต่ต้องใช้ก่อนที่เวลาจะหมดนะครับไม่งั้นท่าไม้ตายก็จะหายไปแบบดื้อๆเลยซึ่งท่าไม้ตายของนางก็ไม่มีอะไรมากทำ damage เฉยๆนี่แหละและขอเสริมอีกนิดนึงก็คือ หนึ่ง หาก Yidhari มี เอช พี ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือก็คือต่ำกว่าครึ่งหลอดนางจะได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้น สอง ตอนที่มอนกำลังโดน stun อยู่หากเราชาร์จโจมตีแล้วกดสกิล เอ เอ็กซ์ นางจะสามารถกด combo ชุดใหญ่โดยที่ไม่ต้อง parry ได้และ สาม ตอนที่นางกำลังชาร์จโจมตีอยู่นางจะโดน damage ลดลงครับหรือแม้กระทั่งตอนที่นางกำลังหมุนก็จะโดน damage ลดลงเช่นกันฉะนั้นสำหรับใครที่กังวลว่าเล่นเลือดน้อยๆแบบนี้จะเล่นลำบากไปไหมจากประสบการณ์ที่ผมเล่นมาถ้าพอเข้าใจ mechanic และเล่นจนชินแล้วผมบอกเลยว่า Yidhari ไม่ได้ตายง่ายขนาดนั้นจริงๆตัว Yidhari ยังมีรายละเอียดยิบย่อยอีกนะครับแต่ผมขอพอแค่นี้ก็แล้วกันเพราะส่วนตัวผมคิดว่ารู้ประมาณนี้ก็พอที่จะเล่นได้แล้วโดยสรุปแล้ววิธีการเล่น Yidhari พยายามเลี้ยงเลือดให้ต่ำกว่าครึ่งหลอดเน้นการชาร์จโจมตีกดสกิล อี เอ็กซ์ เพื่อ parry แล้วสวนกลับบ่อยๆโจมตีปกติครั้งที่สามเพื่อ heal ส่วนท่าไม้ตายก็ใช้ในจังหวะที่คิดว่าเหมาะสมได้เลยจริงๆ Yidhari เป็นตัวละครที่วิธีการเล่นค่อนข้างยืดหยุ่นครับไม่ได้มีการลำดับ combo ที่ตายตัวขนาดนั้นฉะนั้นสำหรับวิธีการเล่นและการ combo ทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตามความพอใจและความเหมาะสมของแต่ละคนได้เลยวิธีการเล่น Yidhari แบบคร่าวๆก็จะประมาณนี้ความเห็นส่วนตัวผมมองว่า Yidhari เป็นตัว damage ที่ดีตัวหนึ่งเลยนะ damage แรงเล่นไม่ยากมากไม่มีประจำตัวก็เล่นได้แต่ด้วยความที่ mechanic การเล่นของ Yidhari ค่อนข้างแตกต่างจากตัวอื่นก็เลยต้องมีการทำความคุ้นชินกับนางสักหน่อยตัวประจำตัวถ้าอยากให้ Yidhari ของคุณแรงขึ้นผมเชียร์ครับแต่แน่นอนว่าไม่มีมันก็เล่นได้และถ้าใครสงสัยว่า Yidhari คุ้มค่าพอที่จะเปิดไหมหากคุณไม่ได้อยากเล่นตัดสะบันไม่อยากเล่น mechanic ลดเลือดไม่ได้ชอบหรือสนใจตัวละครผมก็ไม่เชียร์ครับแต่ถ้าคุณสนใจทีมตัดสะบันชอบ mechanic การเล่นชื่นชอบและอวยตัวละครผมบอกเลยว่าผมเชียร์ครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ Yidhari แบบลิงๆฉบับงบน้อยถ้าชอบก็กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับหากใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้ามีเวลาจะมาตอบนะสุดท้ายนี้เปิดตัวที่ตัวเองชอบนะครับนี่คือการขายก่อนจะสายเกินไปแล้วเจอกันใหม่ตัวต่อไป